หลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าวันนี้เกมอัปเดต นะครับ แล้วผมก็ทำการอัปเดตตัวเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อย มีเรื่องจะ ประชาสัมพันธ์นะตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของผม นะฮะ เมื่อวาน ก่อนหน้าเนี่ย เมื่อ live stream ครั้งล่าสุดของเราเนี่ยนะครับ เพราะว่า เราได้ทำการ live stream Mini World ไปนะครับผม ซึ่งวันเนี้ยมันมี patch ใหม่เข้ามา หลายคนก็น่าจะรู้แล้ว หรือว่าหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับ มันได้ทำการเปลี่ยนหน้า ยู ไอ ตอนเริ่มเกมเนี่ย เปลี่ยนให้มันกระชับง่ายขึ้นนะครับ ข้อเสีย มันมาพร้อมกับข้อเสียที่ยิ่งใหญ่มากๆ map ของผมเนี่ย ทั้งหมด ทั้งหมดนี้นะครับ ใช้งานไม่ได้ ที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย ใช้งานไม่ได้ครับ อันนี้คือเรื่องจริง ผมได้ทำการลองโหลดไฟล์ทั้งหมดพวกเนี้ยมาแล้ว กับเครื่องข้างหลัง นะครับ ผมไม่สามารถใช้งานแมปพวกนี้ได้เลยครับ มันกลายเป็นว่า ทุกอย่างอะกลับไปเริ่มศูนย์หมด อืม ผมเข้าไปดูข่าวสารในกลุ่ม ก็พบว่าหลายคนอะเป็น ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ซึ่งผม เสียดายมากๆ สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดจะมีอยู่สามแมปนะครับ เสียดายที่สุดนะ หนึ่งคือแมปตัวนี้ เนี่ย มันใช้งานไม่ได้เลย นะครับ แมปตัวนี้จะเป็นแมปที่ผมเล่นมาห้าปีแล้ว ตั้งแต่กลุ่ม Mini World กลุ่มแรกจนถึงกลุ่มที่สอง นะครับผม แล้วก็จะมี แมปของช่องนู้นนะครับ ช่อง Nenoneo Mel เนี่ย แล้วก็ แมปช่องที่สามที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เนี่ย แมปมันใช้งานไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ ทำได้แค่ว่าเริ่มเล่นใหม่นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันติดบั๊กไปเลยเว้ย ผมลอง ผมลองทำที่ผมทำได้ดูนะ ในการดึงไฟล์ข้อมูลปัจจุบันกับไฟล์ข้อมูลอันเก่า เอามาทับกัน บั๊กแบบบั๊กบั๊ก